ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศที่สำคัญที่สุดในโลก E-2C Hawkeye E-2C Hawkeye เป็นเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าแบบควบคุมและบัญชาการของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ถูกพัฒนาโดยบริษัทนอร์ทรอปกรุนแมนมีบทบาทสำคัญในการตรวจจับภัยคุกคามจากระยะไกล ทั้งจากอากาศพื้นดินและทะเล ภายนอกของ E-2C Hawkeye มีจุดเด่นที่โดดเด่นคือเรดาร์ทรงโดมขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่เหนือลำตัวเครื่องบิน ซึ่งสามารถหมุนได้ 360 องศาปีกเครื่องบินเป็นแบบพับได้ทำให้สามารถจอดได้บนเรือบรรทุกเครื่องบินได้สะดวก ตัวเครื่องเป็นแบบเทอร์โบปรอปใช้เครื่องยนต์อลิสัน T56A427 ขับเคลื่อนด้วยใบพัด 4 ใบ ภายในห้องโดยสารจะมีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ประมาณ 5 นายประกอบด้วยนักบินเจ้าหน้าที่เรดาร์และเจ้าหน้าที่ควบคุมภารกิจโดยในห้องทำงานมีจอแสดงผลหลายจอ พร้อมระบบสื่อสารขั้นสูงที่สามารถติดต่อกับเรือรบ เครื่องบินหรือศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านสมรรถนะ E-2C Hawkeye สามารถบินได้ไกลถึง 2,600 กิโลเมตร ด้วยความเร็วประมาณ 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,600 เมตร และสามารถทำงานต่อเนื่องกลางอากาศได้นานหลายชั่วโมง ทำให้เป็นเครื่องบินที่สามารถควบคุมพื้นที่การรบขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาแล้วหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงญี่ปุ่น ฝรั่งเศส อิสราเอล และอียิปต์ก็มีการนำ E-2C ไปใช้ในการเสริมสร้างระบบเตือนภัยล่วงหน้าและการควบคุมทางอากาศด้วยเช่นกัน สรุปแล้ว E-2C Hawkeye คือดวงตาที่คอยจับตามองภัยคุกคามจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง เป็นเครื่องบินเตือนภัยที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบยุคใหม่ และแสดงให้เห็นถึงความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีการทหารอย่างแท้จริง ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SPIN ZON ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ